แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ว้ายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะได้ยินเหมือนเสียงปืนด้วยมันปล้นเหรอ ช่วยด้วยช่วยด้วยรีบหนีเร็วเข้า หงซิงกระสุนมันน่าจะหมดแล้วเรารีบตามมันไปเถอะโอเค พวกเออเหมยฝากดูแลคุณหนูด้วยนะไม่ต้องห่วงนะ แยกกันตามครับพี่ จุนจินเธอไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่เป็นไรแต่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกนั้นเป็นใครทำไมถึงทำร้ายพวกเราล่ะ ไม่ใช่ทำร้ายพวกเราแต่เป็นคุณคนเดียวต่างหากก็ตั้งใจทำร้ายคุณฮะ เดี๋ยวนะ นายอันธพาลนายแขนนายบาดเจ็บนะ ไม่เป็นไรหรอกแค่ถูกเฉียดนิดหน่อยๆเอง แต่ว่าสีหน้านาย เอ๊ะ อุ๊ยเฉิน แย่แล้วกระสุนนี้มียาพิษนะ ฮะยาพิษเหรอ ใช่พิษสีเขียวแบบนี้เป็นพิษที่มีฤทธิ์ร้ายแรงมากถ้าไม่รีบถอนพิษให้เขาตอนนี้เขาต้องตายแน่ๆตายร้ายแรงขนาดนั้นเชียวเหรอ เธอใจเย็นก่อนนะฉันจะโทรเรียกรถพยาบาลส่วนเธอดูแลเขาให้ดีๆเลยอย่าให้เขาหลับเด็ดขาดนะอืมได้ได้ นายอันธพาลตื่นนะอย่าหลับเด็ดขาดนะ รถพยาบาลกำลังมาแล้วนายอดทนหน่อยนะ แม่ป่าน้อยผมตาฝาดไปแล้วแน่ๆเลยคุณกำลังร้องไห้เหรอคุณร้องไห้ทำไมเนี่ย เออฉันไม่ได้ร้องสักหน่อยนะแค่ฝุ่นมันเข้าตานะ อย่าร้องเลยนะร้องแล้วจะกลายเป็นแมวน้อยหม่อมแมมนะ เออแม่อนุญาตให้นายพูดตอนนี้เก็บแรงเอาไว้ นั่นนั่นแหละแมวน้อยหม่อมแมมนะ เออ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันความผิดของฉันคนเดียวนายอันธพาลถึงต้องเป็นแบบนี้ ถ้าฉันเก่งๆกว่านี้เขาคงไม่ เออไอ้ยา พวกคุณเป็นทีมรื้อถอนใช่ไหมเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาที่ร้านได้ไม่นานก็จัดการร้านเราซะพังยับเลยนะ เอ้ยลูกค้าหลายคนยังไม่จ่ายเงินรีบวิ่งหนีกันไปหมดแล้วผมคงต้องถูกเจ้าของร้านด่ายับแน่ๆ ขอโทษนะคะเดี๋ยวฉันจะชดเชยค่าเสียหายทั้งหมดให้นะคะ ดูเหมือนว่าเด็กเกเรสำนักกูตังจะถูกพิษหนักเลยนะถ้าคืนเป็นอยู่อย่างนี้ต้องอันตรายแน่ ต้องการให้ผมช่วยไหมฮะ ฟังไม่เข้าใจเหรอผมถามว่าคุณต้องการให้ผมช่วยไหม ช่วยเขาได้เหรอ ช่วยนะช่วยได้แต่คุณก็รู้นี่ว่าผมต้องมีเงื่อนไขในการช่วยเหลือคุณนะ อยากช่วยเขาคุณต้องยอมจ่ายนะ ครั้งนี้คุณจะเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนกับผมดีล่ะ หลินซุยดูจากคุณสมบัติของคุณแล้ว การคัดเลือกตำแหน่งซีรอบที่หนึ่งต้องเป็นของคุณแน่ๆ ถ้าดังขึ้นมาเมื่อไหร่ก็อย่าลืมเจ๊แล้วนะ ครับ ถ้าฉันดังและมีเงินมากพอ คุณอย่างจันดานะจะมีประโยชน์อะไรอีกล่ะ ความแค้นที่ฉันเคยเก็บสะสมไว้เมื่อถึงตอนนั้นจะส่งคืนให้เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยก็ดู จนเธอต้องคุกเข่าขอร้องอ้อนวอนเลยแหละ และถูถุนซินผู้หญิงที่น่ารังเกียจคนนั้นก็ด้วย เธอชอบไปคนเลี้ยงดูสินะ ถ้าฉันมีเงินแล้วเธอคงรีบคลานกลับมาฉันแน่นอน ร้านของหวานชื่อดังถูกคนร้ายบุกก่อเหตุจราจรมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายและที่สำคัญลูกสาวคนเดียวของตระกูลหยงมิงก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ว้ายกลางวันแสกๆยังกล้าบุกทำร้ายคนอื่นได้ แต่มุ่งไปที่ลูกสาวบาเศรษฐีด้วยตายแล้วตายแล้วจนสมัยนี้มันกล้ามากจริงๆ รูปในข่าวถ่ายไม่ชัดเลย เห็นหน้าลูกสาวมาเศรษฐีไม่ชัดเลย แต่ตระกูลดังแบบนี้อีกไม่นานก็จับผู้ร้ายได้ หลินซุยเป็นอะไรอะ เอ๊ะสูจุนซิน เรียบร้อย ถอนพิษออกมาหมดแล้ว ต่อไปค่อยทายา ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วแหละ ผมมีธุระไปทำต่อต้องขอตัวก่อนนะ ถ้ารู้สึกไม่สบายให้รีบกลับมาที่โรงพยาบาลนะ ขอบคุณค่ะหมอ โอ้ยเอ๊ะ เป็นอะไร นายอันธพาลเจ็บตรงไหนหรือเปล่า นั่นน่าจะเป็นผลข้างเคียงของพิษนะ ฉันจะรีบไปตามหมอมาเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยว ผมแค่แกล้งคุณเล่นนะแมวป่าน้อย ผมไม่ได้เป็นอะไรแล้วล่ะ ตาตีตอนที่คนเป็นห่วงผมน่ารักมากเลยนะ โป๊กหี ตอนเก่งกว่าผมก็น่ารักเหมือนกัน โรคจิต ไม่ต้องกังวลไปหรอก พิษที่เข้าไปในร่างกายของเขาผมถอนออกให้หมดแล้วล่ะ บวกการรักษาของหมอเข้าไปด้วย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว ยังมีเรื่องที่สำคัญกว่า เพื่อนสูเราควรมาคุยเรื่องข้อแลกเปลี่ยนกันได้แล้วนะ ข้อแลกเปลี่ยนเลย แม่ป่าน้อยก็เอาเรื่องที่ช่วยชีวิตผมมาบังคับให้คุณยื่นข้อแลกเปลี่ยนเลย ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเขากล้าทำอะไรคุณแล้วก็ผมไม่ไว้หน้าเขาแน่ เพื่อนอูนายทำให้ฉันเสียใจมากเลยนะรู้ไหมฉันอุตส่าห์ช่วยนายไว้ แต่นายกลับไม่ไว้หน้าฉันเลยเนี่ยนะ นี่มันชาวนากับภูเขาในเวอร์ชันชีวิตจริงชัดๆเลยนะ คุณตั้งใจช่วยผมจริงๆเหรอ ความสัมพันธ์ของนักศิลปะการต่อสู้ญาติดีกันแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ปกติแล้วพวกเราไม่คิดที่จะช่วยเหลือกัน แม้คนตรงหน้าจะตายไม่ใช่เหรอ เอ๊ะเอ๊ะ สิ่งตอบแทนที่ช่วยชีวิตฉัน จะชดใช้เอง นายอย่าไปวุ่นวายกับเธอเลย โอ้โอ้ดูนายซีเรียสมากเลยนะเพื่อนอูทำอย่างกับฉันจะกินสุดจุทิ้งเข้าไปงั้นนะ เพื่อนสูคุณคิดว่าไงล่ะ นายอันธพาลหลีกไปนะ นักธุรกิจต้องเชื่อถือได้ สัจจะสำคัญที่สุดในเมื่อฉันรับปากคุณแล้ว ฉันจะรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันรับปากไว้ ครั้งนี้คุณจะเอาอะไรมาแลกล่ะ อย่างที่ฉันทุกอย่างที่ฉันสามารถทำได้ พูดมาเถอะคุณต้องการอะไร ประธาน คุณบอกว่าผมต้องการอะไร คุณจะให้ได้หมดทุกอย่างใช่ไหม ฉันบอกแล้วมันก็ต้องอยู่ในความสามารถของฉัน ถ้าเกินไปก็ทำให้ไม่ได้ แม่ป่าน้อย นี่คุณยังไม่รู้จักเขาดีพอนะ คนคนนี้นะมั่วเซ็กมากเลยนะ เห็นแก่ตัวที่สุดด้วย คุณรับปากเขาง่ายแบบนี้ คุณจะถูกเขาทำร้ายได้นะ ผมไม่ทำร้ายคุณหรอก ผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษที่สุดในโลกใบนี้ มีทั้งน่ารักเซ็กซี่ซุกซนและฉลาด ฉันได้ศึกษาผู้หญิงหลายๆแบบมาแล้วล้วนน่าสนใจทั้งนั้นเลย พวกเธอเป็นที่รักของผมทั้งนั้น ผมจะทำร้ายได้ยังไงกันเล่า ฉันเป็นเหมือนพี่น้องของพระพุทธเจ้า ฉันก็เลยดูแลและรักผู้หญิงทุกคนในโลกใบนี้นะ ชายโฉดคนนี้พูดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาทำไมอะ แต่ว่าช่วงนี้ความคิดของผมได้เปลี่ยนไปนิดหน่อย เพื่อนสูเป็นทายาทของบริษัทหยงหมิงใช่ไหมเออใช่ ทำไมจู่ๆก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้ออกมาล่ะ ช่วงนี้แต่ละสำนักมีความพยายามที่อยากจะเข้าตระกูลสูให้ได้ ได้สร้างเรื่องปวดหัวให้มาเยอะแยะเลยสินะ คุณอยากคบกับผมไหม เฮ้ย ผมรู้และเข้าใจคุณว่าคุณอยากได้รักที่บริสุทธิ์ คนที่รักคุณด้วยความจริงใจ ผมไม่ใช่ผู้สมัครลูกเขย และก็ไม่มีการสมรู้ร่วมคิดใดๆ คุณจะรับผมพิจารณาหน่อยได้ไหมครับ อะฮะ และไอดอลในอนาคตรอบที่หนึ่งผู้เข้าประกวดที่รับคะแนนโหวตมากที่สุดก็คือหลินซุย ยินดีด้วยนะหลินซุยได้รับตำแหน่งซีในรอบนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกคนนะครับ หลินซุยหลินซุยหลินซุยที่รักคุณเก่งที่สุดเลยแล้วฉันรักคุณนะคะหลินซุย <laughs> ต้องให้ตะโกนจนคอแตกก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ ไอดอลในอนาคตของพวกเธอนะเป็นของฉันคนเดียว ถ้าไม่ได้ฉันตำแหน่งที่เขาจะได้มาครอบครองเหรอ ผมจะตั้งใจทำต่อไปให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ หลินซุยที่รักมาได้ไงนะครับเนี่ย ฉันก็ไม้กำลังใจคุณนะคะ วันนี้คุณทำได้ดีมากๆเลยนะ รายการนี้ออกอากาศเมื่อไหร่สาวๆคงติดตามตรึมๆแน่ๆเลยล่ะค่ะ เด็กโง่ผมมีคุณคนเดียวก็พอแล้วล่ะครับ ที่รักรอผมหน่อยนะ ผมมีเรื่องด่วนขอตัวไปคุยโทรศัพท์แป๊บนะ ค่ะ โทรศัพท์เหรอโทรหาใครทำไมถึงคุยต่อหน้าฉันไม่ได้ สูจุนซิน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สุนซิน ผมเองนะ